เคยไหมที่นั่งเฝ้าจอกราฟแทบไม่ได้กินข้าวกินปลา หัวใจเต้นระรัวทุกวินาที สุดท้ายก็ล้างพอร์ตแบบงงๆ การเทรดเนี่ยมันเหมือนเกมวัดใจชัดๆ ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขหรือ indicator สวยๆหรอกนะ แต่มันคือการสู้กับตัวเองล้วนๆ ความกลัวที่จะเสียเงิน ความโลภที่อยากได้กำไรเยอะๆ มันคอยหลอกหลอนเราอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามนะ กราฟกำลังพุ่ง ใจมันสั่งให้ซื้อซื้อซื้อ แต่สมองอีกซีกก็เตือนว่า เฮ้ย ระวังหน่อยไหม สุดท้ายเป็นไง ส่วนใหญ่ก็ตามใจใจตัวเองใช่ไหมล่ะ เพราะกลัวตกรถไง แต่รู้ไหม ไอ้การกลัวตกรถเนี่ยแหละตัวดีเลย มันทำให้เราตัดสินใจแบบขาดสติ ซื้อในราคาที่สูงเกินไป ติดดอย แล้วก็มานั่งเสียใจทีหลัง อันนี้กราฟมันดิ่งลงเหวอีกล่ะ ใจก็เริ่มสั่น กลัวจะเสียหมด ก็เลยรีบ ขายขายขาย ตัดขาดทุนไปแบบเจ็บๆ ทั้งๆที่บางทีมันอาจจะแค่พักฐาน แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ก็ได้ เนี่ยแหละคือกับดักของตลาด มันเล่นกับความรู้สึกของเรา ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเอง เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของตลาดไปตลอด ตลาดไม่ได้ฆ่าใคร ใจเราต่างหากที่ฆ่าตัวเราเอง ขาดทุนวันนี้คือบทเรียนสำหรับวันหน้ากำไรที่ยั่งยืน มาจากการควบคุมอารมณ์ที่มั่นคง แล้วเราจะเอาชนะความกลัวและความโลภได้ยังไง มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกนะ แต่มีหลักการง่ายๆ ที่เราเอาไปปรับใช้ได้ วางแผนก่อนเทรด กำหนดจุดเข้า จุดออก stop loss ให้ชัดเจน อย่าเทรดแบบไม่มีแผน บริหารความเสี่ยง อย่าใส่เงินทั้งหมดที่มี แบ่งเงินเป็นส่วนๆ เทรดทีละน้อย อย่าเชื่อใจตัวเองมากเกินไป ฟังคนอื่นบ้าง หาความรู้เพิ่มเติม เรียนรู้จากความผิดพลาด ทุกการขาดทุนคือครู เอามาปรับปรุงตัวเอง พักบ้างอะไรบ้าง อย่าจ้องกราฟทั้งวันทั้งคืน หาเวลาพักผ่อน จำไว้ว่าการเทรดมันคือมาราธอน ไม่ใช่วิ่ง100 เมตร ใครที่ใจเย็นและมีวินัยมากกว่า คนนั้นแหละถึงจะชนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักเทรดทุกคนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเทรดด้วยความระมัดระวัง และทำกำไรกันเยอะๆนะครับ